คนที่ไม่เคยทุกข์แสนสาหัส จะไม่เข้าใจคนที่เคยทุกข์เลย คุณรู้ไหมว่าบางคนทุกข์แทบจะไม่มีจะกิน บางคนชีวิตล้มเหลว หาเพื่อนก็ไม่ได้ หาคนข้างกายก็ไม่มี ชีวิตต้องโดดเดี่ยว ชีวิตต้องร่อนเร่อยู่เพียงลำพัง ดังนั้น หากเราเจอคนที่ทุกข์ ขอให้เมตตา แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เขา อย่าได้ไปซ้ำเติมเขา เพราะชีวิตเขานั้นลำบากอยู่แล้ว หากเราใช้วาจานั้นไปด้อยค่าเขาอีก อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เขายิ่งท้อแท้กับชีวิต ซ้ำเติมไปใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาให้กำลังใจผู้ที่กำลังทุกข์กัน คุณเคยได้ยินคำว่าเบิกบุญไหมคะ ถ้าคุณเคยได้ยิน คุณเข้าใจไหมว่าคือการเบิกอย่างไร แล้วคุณเชื่อไหมว่าการเบิกบุญนั้นเบิกได้จริงหรือไม่จริง เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าสร้างบุญบารมี วิธีทำบุญนั้นมีอยู่3วิธีที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ 1. บุญที่เกิดจากการให้ทาน 2. บุญที่เกิดจากการรักษาศีล ซึ่งศีลผู้ครองเรือนอย่างพวกเรานี้ก็คือศีล5 ซึ่งเป็นศีลอันดับต้น เป็นศีลที่เล็กที่สุดในบรรดาศีลทุกๆศีล เพราะศีลสำหรับผู้ที่ถือศีลนั้นก็จะเป็นศีล8 และศีลสำหรับนักบวชก็จะเป็นศีล227 ข้อ และบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือบุญที่เกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจ นั่นเรียกว่าบุญ3อย่างคือทานศีลและภาวนา ความทุกข์กับการทำบุญนั้นมันเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร มันเกี่ยวเนื่องกันก็เพราะว่าบุญนั้นจะพาเราพ้นจากความทุกข์ บุญนั้นจะพาให้เราเกิดสติและปัญญา บุญนั้นเป็นของดี บางคนอาจจะกำลังสงสัยว่า คนไม่มีเงินไม่มีปัจจัยจะทำบุญได้ไหม คำถามนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้ คนไม่มีเงินก็ทำบุญได้ค่ะ เพราะบุญนั้นเกิดจากการให้ทาน เกิดจากการถือศีล และเกิดจากการภาวนา ทานนั้นไม่ใช่ทานเฉพาะปัจจัยสิ่งของเงินทอง เราสามารถที่จะชี้แนะแนวทาง ให้ปัญญา ให้สติ หรือให้ธรรมะกับเขา นั่นก็ถือว่าเป็นการให้ทาน การให้ความรู้ในการไปประกอบอาชีพ ให้ความรู้ข้อคิดเสนอแนะนู่นนี่นั่น นั่นก็เป็นการให้ทานเป็นวิทยาทานได้เหมือนกัน ให้กำลังใจก็เป็นทาน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ถ้าเป็นสิ่งที่ดีนั้น แบ่งปันให้คนอื่น คุณก็จะได้บุญ ส่วนการถือศีลห้านั้น เช้ามาสวดมนต์ คุณก็สมาทานศีลแล้วอาราธนาศีล ศีลห้า ข้อ1 ก็งดเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์จากการฆ่าสัตว์ ข้อ2 ไม่ลักขโมย ข้อ3 ไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อ4 ไม่พูดปด ไม่พูดแขวะ ไม่พูดแซะ ข้อ5 มีสติไม่ดื่มสุราเมรัยของมึนเมาที่ทำให้เราขาดสติ นี่คือศีลห้า เป็นศีลของผู้ครองเรือน ซึ่งถ้าเราถือได้นั้น ศีลห้านี่ก็จะช่วยให้เรานั้น พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ในเมื่อเราดำเนินชีวิตแบบปกติสุข เราก็จะไม่มีความทุกข์เข้ามา การที่เราผิดศีลนั้น แต่ละข้อแต่ละข้อนั้นจะชักจูงปัญหาเข้ามาหาเราได้ ทุกๆข้อเลย แล้วสำหรับการภาวนา การภาวนานั้นเป็นการเจริญสติเพื่อที่จะขัดเกลาจิตของตัวเอง มองความผิดพลาด แล้วก็ให้เรานั้น เข้าใจในสภาวะจิตของตัวเอง ซึ่งเป็นการสร้างสติปัญญาอีกอย่างหนึ่ง เป็นการสร้างสติปัญญาที่ดีมากๆ ดังนั้นสรุปก็คือ การที่เราจะทำบุญนั้น แทบจะไม่ต้องใช้เงินเลย เริ่มจากทาน ทานนั้นเราจะให้ข้อคิดอะไร ให้กำลังใจแก่คน นั่นเราก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว ส่วนการถือศีล เมื่อเราตั้งใจที่จะถือศีล เราก็สมาทานศีล อาราธนาศีล แล้วตั้งมั่นที่จะไม่ทำผิดศีลใน5ข้อ นั่นเราก็ได้บุญแล้ว ส่วนการภาวนามีเวลาเราก็นั่งสมาธิภาวนาเจริญจิต เพื่อที่จะพัฒนาความคิดพัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้น ให้ดียิ่งขึ้น แก้ไขสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต นั่นก็เรียกว่าการเจริญภาวนา ทุกอย่างที่ทำนั้น ล้วนแต่ได้บุญหมด ได้บุญทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทานศีลหรือภาวนา ทานนั้นคุณมีปัจจัยคุณก็ทานได้ แม้ไม่มีปัจจัยคุณก็ ทานด้วยการให้วิทยาทาน ให้ธรรมทาน ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ เพราะฉะนั้นคุณ เข้าใจหรือยังว่า แม้คุณจะไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สมบัติเลย แต่คุณก็สามารถที่จะทำบุญได้ อย่าอ้างว่าตัวเองนั้นจน ตัวเองไม่มี ไปทำบุญไม่ได้หรอก ไม่ใช่ บุญไม่ใช่อยู่เฉพาะแค่ที่วัด บุญนั้นอยู่ทุกหนทุกแห่ง เราสามารถที่จะทำความดี เราสามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้ทุกที่ อยู่ที่จิตของเราว่าเราจะทำไหม การถือศีลนั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สมาทานศีล แต่แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปทำบาป ก็ไม่ได้ถือว่าเรานั้นถือศีล เพียงแต่เรานั้นไม่ผิดศีล เพราะฉะนั้นขอให้คุณสมาทานศีลและอาราธนาศีลด้วย เพื่อที่คุณจะได้บุญอย่างเต็มที่ นี่คือการทำบุญที่ได้บุญอย่างเต็มที่ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ส่วนการภาวนานั้นก็ให้ตั้งจิต ชำระจิตของเราให้สะอาด ให้ละเอียด ให้บริสุทธิ์ นี่คือการทำบุญทั้งหมดทั้งสิ้น ทำทานไม่ว่าจะทำทานมากแค่ไหน ก็ไม่เท่ากับการถือศีล การถือศีลไม่ว่าจะเคร่งครัดแค่ไหน ถือหลายข้อแค่ไหน แต่ก็ไม่เท่ากับการเจริญภาวนา ดังนั้นการเจริญภาวนา คือ การทำบุญที่ได้อานิสงส์มากที่สุด เห็นไหมคะว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงิน ไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุน คุณก็สามารถที่จะทำบุญแล้วได้บุญมากกว่าคนบางคนที่เอาเงินไปทุ่มทำบุญอีก ยิ่งถ้าหากว่าเขาทำบุญแล้วเขามีเจตนาที่ไม่ดี บุญก็ยิ่งได้น้อย ฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญ เราจะต้องมีจิตที่ประภัสสรคือจิตที่เบิกบาน มีความสุข ในทุกขณะที่เราทำ ไม่ว่าเราจะให้ทาน ไม่ว่าเราจะถือศีล ไม่ว่าเราจะเจริญภาวนา ในทุกๆครั้ง ตั้งแต่เริ่มคิดที่จะทำ จิตเราก็ให้เป็นจิตที่มีความสุข มีความร่าเริงเบิกบาน มีความสุขที่จะทำ และขณะที่ทำ ก็ขอให้จิตของเรานั้นต้องมีความสุข อย่าลังเล อย่าสงสัย ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ที่มีความสุข ที่มีความเบิกบานแจ่มใส เมื่อทำไปแล้ว เนิ่นนานไปเมื่อคิดได้ ก็ขอให้คุณนั้น ย้อนคิดกลับมาเมื่อไหร่ ก็มีความสุขในทุกๆครั้งที่เราคิดถึงเวลาที่เราทำบุญ นั่นจะทำให้ส่งผลให้เรานั้น มีบุญบารมีต่อเนื่องไปตลอดอายุขัย เพราะว่าการที่เราทำบุญ ก่อนที่เราจะทำบุญนั้น จิตเรามีความเบิกบาน มีความแจ่มใส มีความร่าเริง ยินดีที่จะให้ ยินดีที่จะทำบุญ นั่นหมายถึงว่าช่วงต้นของชีวิตของเรานั้น เราก็จะได้รับผลบุญนั้นอย่างเต็มที่ ส่วนขณะที่เราทำบุญนั้น หากจิตของเรานี้มีความแจ่มใส เป็นประภัสสร มีความยินดีที่จะทำ ช่วงระยะเวลาในวัยกลางคนของเรานั้น เราก็จะมีแต่ความสมบูรณ์พูนสุข ชีวิตก็จะดี มีความสุขในวัยกลางคน ส่วนในวัยบั้นปลายของชีวิตนั้น ก็เกิดจากการที่เราเมื่อเราทำบุญไปแล้ว คิดถึงคราใดเราก็มีความสุข มีความอิ่มเอม ก็จะส่งผลให้ชีวิตของเราในตอนที่บั้นปลายชีวิตนั้น เราก็จะมีความสุข เราจะมีความสำเร็จในทุกๆเรื่อง แล้ววิบากกรรมมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง คือคนเรานั้นบางคนทำบุญแล้วยังทำบาปอีก บางทีบุญนั้นมันยังมาไม่ถึง วิบากกรรมมาก่อน เราก็จะทุกข์ ดังนั้นจึงอยากจะบอกว่าเมื่อตั้งจิตที่จะทำบุญแล้ว ก็ให้ละบาป อย่างเช่น หัวใจของพระพุทธศาสนาท่านได้กล่าวไว้ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ให้เรานั้นละเว้นจากความชั่วทั้งปวง ข้อ1 ละเว้นจากความชั่วทั้งปวง ข้อ2 ทำความดี ดีทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งใจ กายก็คือประพฤติปฏิบัติดี กระทำดี วาจาก็คือพูดจาดี พูดดี พูดให้กำลังใจคนอื่น อย่าทับถม อย่าค่อน อย่าแคะ อย่าบูลลี่ อย่าทำให้คนอื่นนั้นเกิดความทุกข์จากวาจาของเรา ข้อ3ก็คือ การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นี่คือ3ข้อที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา คืออยากเป็นคนปกติที่มีความสุข ก็ต้องละเว้นความชั่วให้ดีก่อน ให้หมดก่อน แล้วก็หมั่นเพียรสร้างความดี สร้างสมคุณงามความดีไว้ ทั้งกายวาจาและใจ เมื่อเราทำความดีอย่างนี้แล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่มีบุญ มีบารมี ซึ่งทุกครั้งที่เราทำบุญนั้น บุญถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อุทิศให้ใคร หรือว่าเราอุทิศแต่เขาไม่ได้รับ บุญนั้นก็จะลอยขึ้นไปกองอยู่บนสวรรค์ ทีนี้บุญที่เราไม่ได้อุทิศนั้น ถ้าเกิดว่ามันมากมาย มันก็จะเป็นกองใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งเรานั้นไม่รู้ว่าบุญของเรานั้นมากมายเพียงใด แต่ว่าตัวเรานั้นไม่เคยเอามาใช้เลย ทีนี้เมื่อเรานั้นเจอวิบากกรรม เจอกรรมที่สาหัสสากรรจ์ กำลังส่งผลมาทำให้ชีวิตเรานั้น มีปัญหามีอุปสรรคหนักหนา ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้วิธีเบิกบุญ แล้วการเบิกบุญนั้นเราเบิกเองได้หรือไม่ จะบอกว่าตัวเราเองนั้นไม่ได้มีอำนาจมากพอที่จะเบิกบุญของตัวเองมาใช้ได้ ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยบารมีของท่านผู้มีอำนาจมีบุญบารมีสูง เพื่อที่จะพึ่งบุญของท่านนั้น ให้ท่านนั้นช่วยเบิกบุญส่งมาหาเรา เพื่อให้เรานั้นจะได้อุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะได้ปลดปล่อยและอโหสิกรรมให้เรา ให้เรานั้นพ้นจากทุกข์และมีความสุขขึ้นนั่นเอง นี่คือกระบวนการของการทำบุญ การชดใช้เวรกรรม เป็นกระบวนการแบบนี้ ถ้าเราเข้าใจถึงกระบวนการของกฎแห่งกรรมของการชดใช้เวรกรรมแล้ว เราก็จะสามารถที่จะนำบุญของเรานั้นมาใช้ในชาตินี้ เพื่อที่จะให้ชีวิตเรานั้นพ้นจากทุกข์และเดินต่อได้ นี่เป็นวิธีการง่ายๆ แต่คุณจะทำไม่ได้เลย ถ้าหากว่าตัวคุณนั้นไม่มีกองบุญที่อยู่บนสวรรค์ คุณเข้าใจไหมว่า เรานั้นจะเบิกก็ต่อเมื่อเรามี เปรียบเทียบเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีเงิน เราเอาไปฝากธนาคารไว้ เมื่อเราเดือดร้อน เราก็ไปเบิกเงินจากธนาคารเพื่อนำมาใช้จ่าย กองบุญก็เช่นกัน เมื่อเราทำบุญ บุญนั้นก็จะลอยไปสู่สวงสวรรค์ ไปกองเป็นกองบุญอยู่บนสวงสวรรค์ ถ้าหากว่าเรามีกองบุญ เราก็สามารถที่จะเบิกเอามาใช้ได้ แต่การเบิกในแต่ละครั้งนั้น ต้องอาศัยพึ่งบุญบารมีของผู้ที่ท่านมีบารมีสูงมากๆ เข้าใจไหมคะ ต่อไปนี้เป็นวิธีอธิษฐานจิตเพื่อที่จะเบิกบุญ การอธิษฐานจิตนั้น เราต้องขออำนาจผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาช่วยดลบันดาล ผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั่นเอง เพราะมีอำนาจบารมีสูงสุดเต็มจักรวาล ขอให้คุณนั้นตั้งจิต แล้วอธิษฐานดังนี้ ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โปรดดลบันดาลให้บุญของข้าพเจ้า ลงมาส่งให้กับ จุดๆๆ ส่งให้ใครคุณก็เอ่ยชื่อผู้นั้นไป นั่นแสงบุญก็จะ พุ่งตรงลงมาหาเราและผู้ที่เราอุทิศบุญให้ เขาก็จะได้รับผลบุญ เขาก็จะอิ่มบุญ การที่เราอุทิศบุญให้เขานั้น จะช่วยให้เขานั้น มีพลังมีบุญขึ้น เมื่อเขามีพลังมีบุญขึ้น ตัวเขานั้น ก็จะคลายจากความอาฆาตแค้นกับเรา ซึ่งบางท่าน ที่มีความอาฆาตแค้นกับเรานั้น ไม่ได้ปล่อยเราง่ายๆ เรื่องนี้ก็ต้องเข้าใจ เพราะบางครั้งนั้น กรรมที่เราทำกับเขาอาจจะเป็นกรรมหนัก ความแค้นอาจจะมีเยอะ เราก็ต้องหมั่นอุทิศบุญให้ท่าน หรือหมั่นเบิกบุญให้ท่าน วันวันหนึ่งนะ เราจะเบิกบุญสักกี่ครั้งก็ได้ เบิกเป็นร้อยครั้งก็ได้ในชีวิตเรา เบิกเป็นพันครั้งก็ได้ในชีวิตเรา ต่อไปนี้เป็นวิธี อธิษฐานจิตเพื่อที่จะเบิกบุญ การอธิษฐานจิตนั้น เราต้อง ขออำนาจผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาช่วยดลบันดาล ผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั่นเอง เพราะมีอำนาจบารมีสูงสุดเต็มจักรวาล ขอให้คุณนั้นตั้งจิต แล้วอธิษฐานดังนี้ ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โปรดดลบันดาลให้บุญของข้าพเจ้า ลงมาส่งให้กับ จุดๆๆ ส่งให้ใครคุณก็เอ่ยชื่อผู้นั้นไป นั่นแสงบุญก็จะ พุ่งตรงลงมาหาเราและผู้ที่เราอุทิศบุญให้ เขาก็จะได้รับผลบุญ เขาก็จะอิ่มบุญ การที่เราอุทิศบุญให้เขานั้น จะช่วยให้เขานั้น มีพลังมีบุญขึ้น เมื่อเขามีพลังมีบุญขึ้น ตัวเขานั้น ก็จะคลายจากความอาฆาตแค้นกับเรา ซึ่งบางท่าน ที่มีความอาฆาตแค้นกับเรานั้น ไม่ได้ปล่อยเราง่ายๆ เรื่องนี้ก็ต้องเข้าใจ เพราะบางครั้งนั้น กรรมที่เราทำกับเขาอาจจะเป็นกรรมหนัก ความแค้นอาจจะมีเยอะ เราก็ต้องหมั่นอุทิศบุญให้ท่าน หรือหมั่นเบิกบุญให้ท่าน เราควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลไว้ให้มาก เพราะในยามที่เจอวิบากกรรมเราจะได้เบิกบุญมาใช้ได้ เบิกเป็นร้อยครั้งก็ได้ในชีวิตเรา เบิกเป็นพันครั้งก็ได้ในชีวิตเรา จึงอยากจะชวนทุกท่าน มาทำบุญในทุกๆเวลาในทุกๆโอกาสในทุกๆสถานที่ ทำด้วยจิตที่คิดดี ทำด้วยจิตที่เมตตา ทำด้วยจิตที่กรุณา มนุษย์เราทุกคนนั้น ชีวิตจะต้องมีเกิดแก่เจ็บและตาย ซึ่งเป็นเรื่องที่แน่นอนที่สุด ไม่มีใครหนีพ้น แล้วทำไมพวกเราจึงต้องมากลั่นแกล้งกัน ทำไมจะต้องมาทะเลาะกันเกลียดชังกัน อิจฉาริษยากันเพื่ออะไร ทำไมถึงไม่อภัยให้ซึ่งกันและกัน ทำให้ต่างฝ่ายต่างก็มีความสุข เมื่อเขาสุข เราก็สุข จิตจะได้สงบ จะได้ไม่กลุ้มใจ ทำให้ไม่เกิดความเครียด ดังนั้น อยากจะชวนพวกเราทุกคน ร่วมกันหันหน้าเข้าธรรมะ เพื่อจะได้มีจิตที่สงบสบาย คลายทุกข์ แล้วยังจะช่วยให้เรานั้นมีสติปัญญานำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของผู้ครองเรือนได้ด้วย คำสอนของศาสนาพุทธนั้น ไม่ได้มีแต่เฉพาะสอนนักบวช ในชีวิตของผู้ครองเรือนปกติ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ด้วย ศึกษาแล้วก็นำมาใช้ประยุกต์ใช้ให้ถูกจริตคุณ คุณจะได้เป็นผู้ที่เจริญและเป็นผู้ที่ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตได้ คลิปนี้รวบรวมมาเพื่อชี้แนะให้ท่านนั้นได้นำไปใช้ในการเบิกบุญ เผื่อว่าบางท่านที่กำลังประสบเคราะห์กรรมกำลังมีทุกข์แสนสาหัส จะได้ผ่อนคลายความทุกข์ของท่านลงได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการที่จะนำคลิปดีๆมาเสนอแนะให้คุณได้รับชมรับฟัง เป็นความรู้ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบคลิป สวัสดีค่ะ